สวัสดีครับชอบรีวิวนะครับเปเป้วันนี้พาทุกๆคนนะครับมาอยู่ที่อ่างแก้วนะครับในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะก็เป็นสถานที่ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยดีนะครับกับการเพลิดเพลินกับการชมรีวิวของผมนะและสำหรับวันนี้ผมจะพามาที่นี่อีกแล้วนั่นแหละนะก็มาชื่นชมกับบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของที่นี่นะ แล้วก็ในเวลานี้เป็นเวลาประมาณช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงกว่าๆผมว่ามันดีตรงที่มันไม่ค่อยมีคนนะคนมันน้อยแล้วเราสามารถมานั่งพูดคนเดียวโดยที่ใครเขาไม่ได้คิดว่าเราเนี่ยมานั่งพึงรำพันถึงแม่ซื้อ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งจุดบริเวณที่เราเคยนั่งพร่ำเพลอถึงน้ำหอมที่เรารักที่เราชอบกันสำหรับวันนี้นะครับเปเป้จะพาทุกคนมาพูดถึงน้ำหอมกลิ่นไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับวันนี้ผมก็อยู่ใน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรครับในอิริยาบถแบบสบายๆนะกับวันหยุดสุดสัปดาห์ของผมนะก็อยู่ในชุดแบบชุดวิ่งที่ไม่ได้วิ่งนะ <laughs> โอเคถึงแม้ว่าช่องนี้จะเป็นช่องชอบรีวิวไม่ใช่ช่องShorts to go หรือว่า I go again กับคอนเซปต์การนุ่งสั้นพาไปเที่ยวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาชุดมาเตรียมด้วยนะไม่ได้เตรียมมาเผื่อสำหรับการทำรีวิวน้ำหอมแต่จะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าเป็นกลิ่นแบบแนวแบบ casual นะคือสามารถแบบใส่ได้เป็น daily use แล้วก็สบายๆอ่ะจะอยู่ในชุดไหนจะอยู่ในชุดนอนอะไรต่างๆสามารถไปกับมันไปกับกลิ่นนี้ได้หมดเลยนะ และนั่นก็คือ นี่เลยครับ H24 นะครับของ HERMES นะครับนี่เลย ขวดใสๆมิลเลนเนียมแบบนี้แหละ สำหรับไอ้เจ้า HERMES ตัวนี้นะครับ H24 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งเนี่ยที่ผมเนี่ยเฝ้ามองเฝ้าระวังมาแบบเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะจะพูดไปแล้วเนี่ยคือก็เป็นปีๆแล้วนะเพราะว่าเขาก็ออกมาสักประมาณปีกับ2ปีได้แล้วแหละหรือถ้าจะตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยก็คือ2ปีนั่นแหละก็เอาเป็นว่าสำหรับ HERMES นะครับในรุ่นนี้ของ H24 เนี่ยผมมองว่ามันคือกลิ่นความหอมที่ตีเป็นชั่วโมงเนี่ยมันจะ24 hours เลยหรือเปล่าเนี่ยคือผมไม่รู้แต่เอาเป็นว่ากับผิวผมเองเนี่ย ในช่วงท้ายๆของกลิ่นเนี่ยมันคือกลิ่นที่แบบมีความหอมแบบ หอมติดผิวแบบสะอาดสะอาดอะแล้วคือผมต้องบอกเลยครับว่าสำหรับ HERMES เนี่ยครับเขาสามารถทำกลิ่นที่ออกมาแบบเป็นกลิ่นแบบแนว earthy อะมันเป็นกลิ่นที่แบบ มันให้ความรู้สึกแบบน้ำหอมรักโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นแบบกลิ่นส้มๆของ Terre d'Hermès เนี่ยครับ มันก็จะมีความเป็นส้มที่แบบส้มยูสุส้มหวานๆฉ่ำๆติดเขียวๆ green green vetiver อะไรแบบนั้นเนี่ยคือมันคือเอกลักษณ์ของความเป็นHERMES เขาเนาะหรือว่าจะเป็นในรุ่นของไอตัว Voyager ที่เป็นลูกล้อเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมี vibe ให้นึกถึงกันถึงความเป็นน้ำหอมในแบรนด์นี้ของ HERMES เขาอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าไอ้เจ้าน้ำหอมใน segment ของความเป็น HERMES เขาเนี่ยครับผมบอกได้เลยครับว่ามันเหมือนกับนักร้องวงหนึ่งครับที่ว่าไม่ว่าเขาจะออกอัลบั้มใหม่อัลบั้มไหนเนี่ยเขาจะมีความเป็นกิมมิคมี vibe ของความเป็นแนวดนตรีของเขาเนี่ยครับอยู่ในผลงานของเขาแบบว่าแบบเสมอๆเลยนะ HERMES ก็เช่นเดียวกันนะผมมองว่า HERMES เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นในรุ่นนี้ผมก็ยังมีความรู้สึกนึกไปถึงไอ้ตัวในรุ่นของความเป็นไอ้ตัว Voyager นะหรือว่าจะเป็นไอ้ตัวที่เป็นแบบ ในลายไหนๆของเขาก็ตามแม้กระทั่ง Terre d'Hermès ที่มีความเป็นส้มๆนะ สำหรับไอ้เจ้า H24 เนี่ยครับผมก็รู้สึกว่าผมฉีดเข้าไปเนี่ย มันให้ความรู้สึกแบบ มันหอมออกแนวแบบ green green เผ็ดเผ็ด spicy ก็จริงแต่ว่ามันจะแอบมีความส้มๆที่รู้สึกแบบอันนี้ผมจะไม่มานั่งพูดถึงโน้ตกลิ่นนะว่ามันมีกลิ่นไหนแบบเปิดตัวกลิ่นมาเป็นอะไรยังไงบ้างแต่เอาเป็นว่าผมรู้สึกอะผมนึกไปถึงไอ้พวก Terre d'Hermès หรือว่าไอ้ตัว Voyager ของเขาอะมันมีให้ความรู้สึกอะไรแบบนั้นได้เลยอะมันแบบนึกไปถึงว่าเฮ้ยนี่มันคือ HERMES อะไรแบบเนี้ยเวอร์ไปไหม <laughs> สำหรับรุ่นไอตัว H24 ในมือของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาคือตัว Eau de Toilette นะมันจะไม่ใช่ Eau de Parfum ที่มันจะ มีความเข้มข้นมากขึ้นหรือแม้กระทั่งในรุ่นที่เขาเป็นแบบแนวแบบ มีเขาเรียกว่า flanker ออกไปนะครับเป็นตัวนั้นตัวนี้เนี่ยคือผมยังไม่เคยได้ลองนะแต่ว่าไอตัว Eau de Parfum เนี่ยผมเคยได้ลองไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนที่ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ ไปนั่งตรงนู้นเนาะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเนาะเราก็จะไปปิดกั้นเขาก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเราไปหาบรรยากาศเหมาะๆแต่ตอนนี้คือเหงื่อชุ่มหลังไปหมดเลย <laughs> เห็นไหม เป็นการแบบรีวิวแบบเรียวมากๆ <laughs> เปลี่ยนที่ก็คือเปลี่ยนเลยให้เห็นๆนะครับ ไม่เป็นไรเราจะได้รู้สึกแบบได้แบบหลากหลายบรรยากาศนะเดี๋ยวผมจะอยู่ในอิริยาบถแบบสบายๆนะใดๆก็คือ นั่งมันตรงนี้แหละอ่ะ ใครจะมาอีกมา นั่งยองๆรีวิวเลยแล้วกันนะผมคงจะไม่ได้แบบใช้เวลาในการรีวิวเจ้า H24 เนี่ยนานมากมายเลยนะคือกะจะให้มันอยู่ในช่วงเวลาสัก10นาทีนะตอนนี้หน้าจอปิด คือจะไม่ให้มันนานไปมากกว่านั้น <laughs> นะก็ ความรู้สึกของผมนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบ full presentation ก่อนนะนี่คือกล่องของเขานะก็จะมีคลิปด้วยสีเขียวๆกับความเทาๆของเนื้อกลิ่นนะมันก็บ่งบอกอะไรได้บางอย่างนะครับในเรื่องของกลิ่นนะมันคือความหอมสะอาดสดชื่นติดหรูนะครับตามพระยี่ห้อของความเป็น HERMES เท่านั้นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความติดหรูเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเข้าถึงยากนะมันคือกลิ่นที่ผมมองว่ามันสามารถใช้เป็นแบบ daily use เลยด้วยซ้ำไปและถึงแม้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบ Eau de Toilette นะแต่ความเป็น Eau de Toilette ของเขาเนี่ยมันคือความหอมติดผิวที่ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็กลิ่นท้ายๆเนี่ยคือไม่ต้องฟุ้งอยู่ตลอดเวลาหรอกคือคุณสามารถเป็นกลิ่นที่แบบเชื้อเชิญให้คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ย กลิ่นอะไรหอมๆละมุนละมุนวะอะไรเงี้ยคือไอ้เจ้า H24 เนี่ยเป็นน้ำหอมกลิ่นแบบนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะไม่ต้องไปหอมแบบ damage รุนแรงเลยมากมายก็พูดได้ง่ายๆว่าไม่ต้องไปชัดเจนอะไรมากนะครับหอมแบบเชื้อเชิญแบบหอมแบบระเรื่อระเรื่อเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของขวดของเขาใกล้ๆกัน เห็นไหมมันจะมีความเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับ มันเหมือนกับแบบมีมิติอ่ะ เป็น 3D หรือว่า 4D ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ไอ้ที่ฝาที่แคปของเขาเนี่ยก็จะมี พระยี่ห้อของเขาแปะไว้เนาะ HERMES นะครับ Paris นะนี่เลย น่าจะเห็นแหละ สวย ใสนะครับตรงด้านบนนะ surface ด้านบนก็จะเป็นแบบ โลหะนะ หรือเป็นพลาสติกแบบกึ่งโลหะผมไม่แน่ใจ ที่แคปของเขาเปิดออกมาก็ประมาณนี้ หัวฉีดสเปรย์ เดี๋ยวเรามาดูความพวยพุ่งของน้ำหอมนะ เนี่ยกลิ่นแรกที่มันออกมาเลยเนี่ยมันจะมีความแบบ spicy นะเป็นแบบ pepper เผ็ดๆอ่ะแล้วก็จะมีความหอมแบบ green เหมือนกับกลิ่นแบบในแบบ earthy จริงๆอ่ะหอมแบบหอมมากๆผมชอบอ่ะชอบแบบคือมันเป็นกลิ่นที่สดชื่นดูมีอะไรแล้วก็ดูมีมิติของแบบของขวดเขาเนี่ยเป็นความโปร่งใสที่มีมิติ มันดูย้อนแย้งนะแต่มันใช่อ่ะ คือผมจะไม่ได้พูดถึงส่วนผสมนะเอาเหมือนเดิมเลยความเป็นเปเป้ละลายพันธุ์หรือน้ำหอมผมจะไม่มานั่งขยี้โน้ตเปิดโน้ตให้คนดูเพราะว่าผมไม่รู้หรอกว่าไอสสารตัวนั้นเนี่ยที่เขาอยู่ในห้องแลบเนี่ยมันทำออกมาอะไรมันยังไงบ้างเรา คงแบบจะไม่แบบว่าโหปราดเปรื่องขนาดนั้นแต่เอาตามความรู้สึกแล้วเนี่ยนี่คือความเป็น greenery ความโปร่งๆความเผ็ดๆนะครับที่ซ่อนไว้แอบมีความส้มๆเป็น signature ของเขาของ HERMES เนี่ยครับผมรู้สึกถึงได้อยู่อะถึงแม้ว่ามันจะอย่างไรก็ตามเนี่ยแล้วก็เอาเป็นว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบ แต่ไงหลังมันคือกลิ่นที่หอมแบบสบายๆหอมได้ทั้งวันนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปรู้สึกว่าต้องระแวดระวังว่ากลิ่นของเรามันจะไปทำร้ายใครหรือเปล่ามันจะไปทำความรุงรังให้กับชีวิตใครไหมผมบอกเลยครับว่าไม่นะยิ่งกลิ่นท้ายๆนี่คือเชื้อเชิญสุดๆไปเลยนะหอมสะอาดชวนซุกคือกลิ่นนี้เลยนะครับ HERMES นะครับ H24 ไปลองกันดูซะนะ ก็ผมเชื่อว่าสาวกของ HERMES นะครับก็น่าที่จะสัมผัสกับกลิ่นของเขาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในตัว Eau de Toilette ตัวนี้หรือว่าจะเป็น Eau de Parfum หรือว่าจะเป็น flanker ตัวอื่นๆนะครับของเขาก็ ลองมาพูดคุยกันได้มาคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคุณชื่นชอบมันอย่างไรบ้างหรือจะไม่ชอบก็ได้นะสามารถมาสอดแทรกความคิดเห็นได้นะเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมในลายนี้ของ HERMES อยู่นะเขาก็จะได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไงดีวะอาจจะยิ่งเชื้อเชิญก็ได้แบบอยากให้เขาไปสัมผัสที่แบบว่าเฮ้ยกลิ่นมันแบบไม่โอเคอาจจะทำให้เขาอยากลองไปสัมผัสเพราะมันก็มีหลายกระแสเหมือนกันที่บอกว่าไอ้เจ้า H24 เนี่ยกลิ่นมันแบบดีมากๆนะผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกันเอาเป็นว่ายังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับรีวิวน้ำหอมตัวนี้ของ HERMES นะครับในตัวที่ชื่อว่า ในรุ่นของ H24 เอาไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยเหมือนเดิมนะสำหรับใครนะครับที่ยังคงรักยังคงชื่นชอบกันอยู่แล้วก็อาจจะได้ยินชื่อเสียงของเปเป้มาบ้างนะครับก็แล้วเพิ่งมาเจอกับช่องนี้ของเขานะครับกับช่องที่ชื่อว่าชอบรีวิวก็ฝากกดติดตามผลงานนะครับกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดนะถึงแม้จะไม่ค่อยได้ปล่อยรีวิวนะครับกับความหอมแต่ผมก็จะพยายามมาเรื่อยๆแล้วกันเนาะไม่ทิ้งกันไปไหนนะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดไปนะครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.